ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเลขนะครับ โดยที่มีข้อมูลอยู่ ห้า ตัวก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า เขาบอกว่าใน ห้า ตัวนี้เนี่ยให้เราเอาเลขโดดมาแค่ตัวของ สาม ตัวนะครับ จาก ห้า ตัวเนี่ยให้หยิบมา สาม ตัวไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ให้ใช้เลขโดด สาม ตัวนี้ในการสร้าง สี่ หลัก แสดงว่ามีแค่ สาม ตัวแล้วต้องการสร้าง สี่ หลัก ดังนั้นแล้วเขาบอกว่าทั้ง สาม ต้องใช้ให้ครบ แสดงว่าใน สาม ตัวนี้จะต้องมีตัวหนึ่งที่โดนใช้ สอง ครั้งนะครับ เขาเลยถามว่าจะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน เริ่มจากเราต้องเลือกเลขมาก่อนครับ เขาเรียกว่า ห้า เลือก สาม นะครับ เลือกนะครับ เลือก สาม ตัวจาก ห้า ตัว ยกตัวอย่างให้เห็นภาพจะจะจะได้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มี ห้า เลือกมา สาม สมมุติว่าเราเลือกเลข ห้า เลข หก แล้วก็เลข เจ็ด มา สาม ตัว แน่นอนว่าในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องเป็น ห้า หก เจ็ด ก็ได้ครับ เป็นเลขอื่นก็ได้ แต่แค่เขียนให้เห็นภาพเฉยๆว่า สมมติว่าตอนนี้เราเลือกเลข ห้า หก เจ็ด มา เอามาสร้าง สี่ หลัก คำถามก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนต้องใช้ สอง ครั้ง คำตอบคือไม่รู้ ก็เลยต้องเอาใน สาม ตัวนั้นเนี่ยให้เลือกมาตัวหนึ่ง แล้วก็เขียนว่าใช้ สอง หลักนะครับ ใช้ สอง หลักนั่นเอง เช่นอาจจะเป็นเลข ห้า กับเลข ห้า หรือบางทีอาจจะเป็น หก กับ หก ไม่ก็คือเป็น เจ็ด กับ เจ็ด ก็ได้นะครับ ดังนั้นพอเราตอนนี้เรารู้แล้วว่า อ๋อ ไอ้ห้าตัวนั้นน่ะให้เลือกมา สาม ตัวนะ แล้วก็ใน สาม ตัวนั้นน่ะให้เลือกมาตัวหนึ่งที่ต้องใช้ สอง ครั้ง ใช้ สอง หลัก แล้วเอาเลขมาเรียงกันนะครับ ตอนที่เลขมาเรียงกันเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการเข้าแถวเส้นตรงนั่นแหละครับ เปรียบเสมือนว่ามีอยู่ สี่ ตัว เขาเลยเรียกว่า สี่ แฟกเอามาเรียงกัน แต่ว่าต้องหารด้วยของซ้ำ สอง แฟกครับ สอง แฟกคือของซ้ำครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือเลข ห้า นั่นเองนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราเขียนทันทีโดยที่ไม่เขียนเลขให้ดูเนี่ยอาจจะงงว่าทำไมมันถึงต้องหารด้วยของซ้ำคือ สอง นะครับ ดังนั้นเห็นภาพง่ายขึ้น ข้อนี้เขาเลยถามแค่ว่าสั้นๆแค่นี้แหละครับ ถามว่าสร้างได้ทั้งหมดกี่วิธี ห้า เลือก สาม ก็คือ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม ส่วนด้วย สาม สอง แล้วก็ หนึ่ง สาม เลือก หนึ่ง คือได้ สาม ครับ สี่ แฟกได้ อืม ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ สอง แฟกคือได้ สอง ดังนั้น สาม ตัด สาม สี่ ตัด สอง ได้ สอง ครับ ห้า สอง สิบ คูณ สาม ยี่สิบสี่ ตัดกับ สอง เหลือ สิบสอง ครับ กลายเป็น สามร้อยหกสิบ วิธีครับ นี่คือจำนวนที่จะสร้างได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ตัวครับ เรียบร้อยข้อนี้ ให้ระวังดีๆว่าต้องสังเกตเองว่ามี สาม ตัวต้องเขียน สี่ หลัก คือแสดงว่าต้องมีของซ้ำแล้วนะครับ การเรียงแถวเป็นเส้นตรงก็คือใส่แฟกได้เลย แล้วก็หารของซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับข้อนี้ตอบ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง จดเสร็จแล้วไปดูข้อถัดไปกันครับ